เอาไหม
มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งลูกเจ้าสมใจครับ เบิ่งงัวออกลูกครับ มื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิได้ลูกชายหรือได้ลูกผู้หญิง
หัวก็
น่าสิผูกขึ้นจ้อนสั้นๆ ใส่กับต้นยูคาไว้ ยามนั้นก็ดึงง่ายนี่ง่าย มันจะงวกหาเจ้าของไว้
ยามมันขึ้นหนทาง
โอ้ย มันสิขึ้นไป จ้อนไปผูกใส่ต้นยูคาเนาะ
คันไปดึงออกบ่ได้ปานนี้
ออกแล้วคันดึง ย่างเข้าไปใกล้มันได้แค่ตัว
มันลุก แม่น
นี่สิเช็ดได้
ผูกเชือกตึงๆ
ผูกก็แต่สิพามันผูกดีๆ
ออกหัวไปออกวะ ไป ใกล้แล้ว ดึงอีก ดึง ดึงอีก โลโก้อีก ใกล้แล้ว ได้คอแล้ว ดึงอีก ดึงอีก
น่ะ หันกล้องออกไปพุ้นแน่
เป็นหัวเลย
ปากออกมาแล้ว ไปดึงก็บ่ได้ ให้ เออ มาโพดแล้ว อู้ สีบ่ต้องถามเลย เบิ่งแค่นี้ เบิ่งแต่อยู่หัวมัน ข้อยว่าคืออีกคัก ออกแล้ว มาแล้วครับบัดนี้ ออกแล้วครับบัดนี้ หัวออกมาแล้ว บอย บอย ยังว่าหาหม่องผูกดีๆ มาครับ บัดนี้มาลุ้นกันว่าสิได้ผู้ชายหรือได้ผู้หญิงครับบัดนี้ ออกแล้วครับบัดนี้ เหยียบ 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 เหยียบ
ฟื้นแล้ว เป็นไง ตัวเถิก เอ้ย ตัวเมีย
ตัวหยัง
แม่นบ่
เฮ้ย
ตัวเถิกวะ
เถิก
เถิกมั้ง เถิก เถิก บ่เห็นหีแม่ แต่ว่าอีหยังก็ดออยู่ ว่ามันเถิกอยู่
เอาความชัวร์สิได้บอกพี่น้องชาวยูทูบถืก
เนาะ เป็นหีบ่ มีหีบ่ มันบ่มีหีนะ มันไอ้ที่
ตกตะปาด
ตกตะปาดก็พอแล้ว มันทำใจได้แล้ว มันมีปัญหา คือสภาพจังซี่ คันโดนนั่น หอยยุงสิ กับแม่บ่นอนตายอีก คือของบ่ใช่เสียง มันหันใจบ่ออก จับปอดมัน
สรุปแล้วได้ตัวเถิกครับ ได้ลูกชายครับ ลูกเจ้า
ยังรอเลย
สมใจครับ
ลูกคนไหนเนี่ย
ไปใส่บุญสู้ยันมันสอด แต่ว่าอันบุญสู้อยู่นำเมกัน โอ้ย บักสมใจอยู่นำเมกัน หน้าด่างหางดอก ไอ้ยา
เพราะว่าสมใจได้ให้ลูกเห็นว่า
โอ้ย งัวขาว
เอ้า มันบ่ใช่เสียงไปลามพุทธพระเจ้า
เออ นี่ทำขั้นกลางอย่างนี้แหละ
เอาว่ามันเล่าลามอยู่พุ่นบ่แม่นติ เล่าถึงว่าพี่
กูมาถือเถอะครูบา เจ้าไทยยังไทยจะป้ายหญ้าบ่เห็นหัว
ไปเอาเทียนขึ้นไปสูบน้ำใส่ก่อนนะ น้ำหมดเลยดิ บ่ได้
เอาเดี๋ยวมื้อนี้คือบ่ตักน้ำมัน น้ำสางมาให้ตัวนี้มัน
เพราะว่ามันสิเอาซาเล้งออกมา ตักมาแล้วคู่หนึ่ง เพราะว่ามันสิเอาซาเล้งใส่น้ำออกมา มันเอาน้ำมากิน
โอ้ หนังตาไป นี่ครับ เบิ่งแอดมินเฮาครับ
ผิดปกติแต่มื้อเช้านี้ว่า
ซื้อมาทางยาวออกมา เฮ้ย แล้วขาดไปกองไว้ นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ